สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นคลิปขุดเกมกันนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด ว้าว ว้าว เอ๋ จะอัพไปเรื่อยๆนะ อือฮะเท่าไหร่แล้ว ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า หนึ่งบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด สี่สองสองสี่สองสองสี่สองสองสี่ อือหือ เกลือมาก อืมอืมอืม ว้าฮ่า ว้าฮ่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 า ว้าฮ่า ไม่รู้เหมือนกัน จะทำอะไรเป็นอย่างถัดไป สวัสดีฉันชื่อวัวฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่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 า ฮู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  พัสวิมาคิกหุนพลชุติวัฒน์พิมตีมุฟชายานนท์นันทกิจภูทชัยเดชวัฒน์อาชิรกรจากเพชีวสุ บี ยู เอส ปาติทเว บี ยู เอส บาติทเว พิโซโคไลโอไลยาและเอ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 โซไลโซโซไลกและเอเอเอ ไลโอไลกว่าและ เอโซ ไลยา ว้าฮ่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 า ว้าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ว้า ฮ่า ซ้ำ ว้าฮ่าฮ่า ยก ยกสอง โอ้โหโอ้โห นั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วไม่โดนหรอก ยี่สิบ ของกระเด็น สวัสดีหนูชื่อดอลลี่ หนูโรคประจำตัวชื่อว่าโรค ลิปติเกียค่ะ ว้าวว้าว ไม่ได้อะไรดีๆเลย นี่คือวันแห่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่ ยัง งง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 ง งอ จอ ฉันชื่อดอหลีฉันชื่อดอหลี ฉันชื่อดอฉัน ไม่รู้ โอ้ อะไรนะดอลลี่ <laughs> มีทั้งสามยกเนี่ย เยอะมากเลย ลองคิด ว้าว ว้าว ว้าวจะไปยกซับเมื่อไรนะ รออีกสิบปีนะ อาวุธอะ อะไรอ่ะ เหี้ย ไม่ยอม ยี่สิบ อืมยี่สิบ สกิป ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ เลเวล F สวัสดี หนูชื่อดอลลี่ หนูมีโรคประจำตัวชื่อว่าโรค ความจำ ระเบิด เร็ว หนึ่งบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด สองบวกสองได้สี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สิบหก หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่ง มามี เพื่อนอาชีบอกว่าเดี๋ยวจะไป search หาช่องอาชีแล้วจะกดติดตามให้ แต่โชคร้ายว่าอาชีทำคลิปน้อย อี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  ซิ่งสูง โอ้สวีท ตก มีโกง โอ้โอ้ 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 ซี อีซี หมายเป็นไร ว้าว อีอีอี หนูชื่อดอลลี่ค่ะ ฉันชื่อดอหรือ เกรซ จะลองใช้ของที่กากที่สุดในการต่อสู้ดูแก เราพูดจริงไปด้วย ตื้อตื้อ สวัสดีค่ะหนูชื่อดอลลี่ หนูมีโรคประจำตัวชื่อว่าโรค ตูดเล็กตูดใหญ่ค่ะ เด็กๆมาแล้ว จะลองใช้ของ หมดเวลาจนได้ ระเบิด ชื่อรอลือ สาม ซิง ไม่มองเลยใช้ยังไม่มอง อืมยี่สิบ ยี่สิบ ซิง อืมตอนนี้สกิล โอ้สูง อือหือ เย้เย้เย้ เฮ้ยตรงไหนอะ แล้วมันไม่เจ็บมือด้วย ว้าฮะ
หลังเข้าห้อง เลือกตัวละครที่ตนชอบ กระต่าย
ไม่เห็นเลย
วัว หมาและจิ้งจอก เมื่อเริ่มเกมบนโต๊ะจะมีระเบิด
ว้าฮะ ไม่ดีเลย โอ้ ของใหม่ ของใหม่ โอ้ย ขนมอ๋อ ขนมอ๋อ อืมอืมอืม ถ้าใช้ขวานจะเป็นยังไงไหม มา เดี๋ยวต้อง วันนี้หนูชื่อแบรี่หนูมีโลกกระจกชวันโลกตูดใหญ่ เล เล บู บู ดูชีดอหลี ดูชีเกาหลี ซิง ซิง อัชง เฮียเฮีย เต็มลุมเต็ม ฮอบการฮอบกาส ยก สอง yes ไปดูได้ไง อาวุธชีวภาพมาจากไหน อาวุธชีว ภาพ อาวุธชีวภาพ ลุงเอกบอกว่าใส่สามวันค่อยถอด วิ กา ปาลา หายชนะมาที่สำเร็จ อยากลองด่านบอส อุ้ยเจอด่านบอสสักหน่อย บอสจะฮอตแค่ไหนเชียว อืม ใคร มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน สรุปมันอยู่ไหนอะ สรุปมันอยู่ไหน โอ้ วาย อืม ถูก โดนโดน โดน ว่าแต่มันอยู่ไหนนะ โอ้มันแรงจริงๆว้า หายตัวหายตัว เออ ว้า ฮ่า ว้าฮ่า ของใหม่ หืมไม่มีวันใช้หรอก ว้าฮ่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 า ไม่ถนัดใช้หอก นั่นแหละ แบบต่อสู้แบบโดดเดี่ยว อืม สองร้อย อืม เอาของกลางมาหมดเลยอะ โอ้โห มาจากไหนอะ ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย โฆษณา แค่นี้แหละ